And I hope you let me in, let me in, yeah.
โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel yuharumodz XD นะครับ วันนี้พี่ก็จะมาอัปเดตโปรของ Modern Strike นะครับ สำหรับใครตอนนี้นะครับที่ยังอยากติดตามผลงานของพี่อยู่นะครับ ก็สามารถเข้าไปติดตามได้ที่ Discord นะครับ ส่วนในเว็บเนี่ยตอนนี้พี่อาจจะไม่ได้ค่อยทำอะไรนะครับ เพราะว่าจะไปอัปเดตโปรใน Discord มากกว่านะครับ ตอนเนี้ยนะมันคือ มันจะถ่ายเทไปมานะครับ เดี๋ยวพี่จะแจ้งเพราะว่าช่วงนี้อะไรอะไรมันก็ไม่ค่อยลงตัวนะครับ ก็เดี๋ยวช่วงนี้จะทำใน Discord กันไปก่อนนะครับ ส่วนใครที่เป็นลูกค้าเก่าเนี่ยยังเป็น VP เก่าอยู่เนี่ยก็สามารถ ทักมาหาพี่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวพี่จะให้ VP ใน Discord เอาไว้นะครับสำหรับใครที่ต้องการติดตาม Discord นะครับ ตอนนี้พี่สร้าง Discord ใหม่นะครับ เพราะว่า Discord เก่าเนี่ยพี่ ให้เขาลบทิ้งไปแล้วนะครับ เพราะว่ามันมีปัญหาเยอะนะครับมันเป็นปัญหาเรื่องของส่วนตัวนะครับ ก็เดี๋ยว Discord ใหม่เนี่ยพี่ก็จะแปะไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดเข้ามาด้วยนะครับ โอเคนะครับ ก็เกมที่เราจะมาเล่นกันในวันนี้ก็เป็นModren Strike Online นะครับ ก็ตัวนี้อัปเดตให้เรียบร้อยนะครับ โอเค ก่อนอื่นเข้าเป็นแอปโค้ดของ Parallel List นะครับ Parallel Lite เดี๋ยว โอเคนะครับ เราก็เพิ่มเกมกับGG เข้ามาตามปกตินะครับ โอเค เปิด GG นะครับ แล้วก็ไปดาวน์โหลดโปรใน Discord เอาไว้นะครับ โอเค แล้วก็กดเข้าเกมนะครับ วิธีการเปิดโปรก็ตามนี้นะครับ พี่เคยสอนแล้วนะวิธีการดาวน์โหลดโปร Discord นะครับ ก็ไปหาดูได้ในช่อง YouTube พี่นะครับ โอเค เข้ามาเนี่ย แล้วก็กดตรงนี้นะครับ แล้วก็กดเลือกเกมนะครับ แล้วกด run script ไปเลยนะครับ โอเค นะครับ โอเคครับตอนนี้โปรก็ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ขอเบาเสียงเกมสักครู่นะ โอเคนะครับ ก็ฟังก์ชันตัวนี้นะครับ อัปเดตเมื่อวันที่ 7 นะครับ เดี๋ยวก่อนปล่อยคลิปพี่ก็อัปเดตอีกรอบหนึ่งให้นะครับ อันนี้จะมียิงหัว auto นะครับ ล็อกเป้า แล้วก็หัวโตนะครับ แล้วก็ตัวละครโตนะครับ กระสุนโค้งตามตัวนะครับ หรือว่า Magic Bullet นั่นเองนะครับ แล้วก็มียิงทะลุดำดินนะครับ แล้วก็ลดการสั่นนะครับ โอเค ก็ เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ ไม่โดนแบน 100%นะพี่ test มาแล้ว นะครับ สามารถเอาไปเล่นได้เลยนะครับ โอเค ก็เปิดเป็น หัวโตแล้วกันนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวรอมันรันค่าสักครู่หนึ่งนะครับ ถ้าว่ามันมีเสียงรบกวนในพี่ขออภัยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้หูฟังพี่เสียนะครับ โอเคนะครับ โอเคก็ยิงรอมันรันค่าเสร็จนะครับ โอเคตอนนี้ค่าก็เสร็จแล้วนะครับ โอเคทีนี้แล้วก็รันค่าอื่นต่อนะครับ พี่จะเอาเป็น ยิงหัวออโต้แล้วกันนะครับมันจะ ล็อกระดับหัวให้นะ แป๊บหนึ่งนะครับ มันจะมีข้อเสียของหัวโตนะครับเวลาแบบเพื่อนมันยืนบังมันจะไม่สามารถยิงได้นะนี่นะฮะแต่ว่ามันก็จะยิงง่ายนะครับ นี่นะ คือแบบแนะนำให้เล่นกับ snipe เนี่ยจะ work มากนะครับ โอเคเรารอค่าโปรมัน run เสร็จก่อนนะครับ นี่นะครับ มันก็จะยิงแบบรวดเร็วเลยนะครับ โอเคนะฮะ นี่เพื่อนแม่งบังนะครับก็ปาระเบิดไปก่อนนะฮะ ระเบิดก็ไม่เคยจะตรงนะครับ ติดหัวเพื่อนอีกนะ ก็ยิงทะลุผ่านไม่ได้นะครับเดี๋ยว ดูด้านบนว่ามันขึ้นได้ไหมนะฮะ โอเคด้านบนมันขึ้นได้นะครับพี่ก็จะขึ้นไปด้านบนแทนนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวในอนาคตพี่จะอัปเดตให้นะครับส่วน bullet เนี่ยช่วงเนี้ยคือเกมมันยังกัน GG อยู่นะครับก็ต้องรอนะครับทางฝั่งของ ต่างชาตินะครับอัพ GG มาให้ก่อนเนาะ นะครับถึงเราจะเล่นได้นะครับ นี่นะฮะ แป๊บนึงนะหามุมยิงแม่งก่อนนะครับ โอเคนะ มุมนี้ก็ The God of God of Year นะครับมุมนี้นะ โอเคมีตัวหนึ่งขึ้นมานะ โอเคนะครับ ไม่โดนแบน 100% นะพี่เทสไว้แล้วนะครับไม่มีทางโดนแน่นอนนะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับตัวละเม็ดนะฮะ หัวทุกเม็ดนะครับ เฮ้ยแม่งเกิด เฮ้ยโอ้โหเกิด นี่ฮะ โอเคเดี๋ยวเปิดเป็นล็อกเป้าอีกสักตัวหนึ่งแล้วกันนะครับ โอเคก็รอมันสักครู่นะ นี่นะฮะก็ยิงแบบเร็วเลยนะครับ นี่นะเม็ดละตัวเม็ดละตัวนะครับโอเคกระสุนสไนพี่เหลือ2นัดนะ หลังเข้า นี่นะฮะ ล็อกเป้ามันจะดึงหน่อยนะครับเพราะว่าเวลามีแบบพวกตัวละครมันอยู่ใกล้ๆกันเยอะๆเนี่ยมันจะหลอนนะครับมันจะล็อกไม่ถูกนะ มันจะแบบล็อกแล้วมันก็สายไปสายมานะครับหรือว่ามันแบบหรือว่ามันสั่นนะครับก็สามารถเปิดเป็นกันสั่นได้นะครับนี่เห็นไหมนะอันนี้คือพี่ไม่ได้เลื่อนหน้าจอนะครับพี่กดแค่ปุ่มเดินนะ นี่เห็นไหมมันดึงนะครับนี่เห็นไหม นะก็สามารถเอาไปใช้ได้นะครับ นี่นะก็ยิงอยู่ระดับหัวตลอดนะครับ นี่นะ นะพี่เติมเลือดก่อนนะครับ เอากระสุนด้วยนะโอ้ไม่ทัน หมอมานะ โอเคก็ให้มันยิงไปนะครับนี่นะก็ให้มันยิงไปเรื่อยๆนะครับ ก็เล่นแบบง่ายเลยทีเดียวเชียวนะฮะ ไม่ต้องแบบเสียแรง อะไรมากมายนะ โอเคแล้วเรามันเดินมานะครับ นี่เห็นไหมครับเนี่ยมันจะล็อกระดับหัวตลอดเลยนะถ้าสังเกตดีๆนะครับ เห็นไหมเนี่ยแต่มันออกจะล็อกหลอนๆหน่อยครับเพราะว่าถ้าว่ามันยืนกันหลายตัวเนี่ยมันจะล็อกหลอนนะ ตอนนี้กระสุนปืนพี่หมดละพี่ต้องไปหาเก็บปืนนะฮะ ยืมหน่อยละกัน โอเคในต่อชีวิตนะฮะ เวลาหัวมันบังเนี่ยมันจะยิงไม่ออกนะครับเนี่ยเวลาหัวแบบตัวละครอื่นมันบังมันจะยิงไม่ค่อยออก โอเคก็จบเกมนะครับก็จบไปห้องหนึ่งนะครับนะดูสกอร์ของเรานะครับ โอเคหัวก็โตพอสมควรนะครับ ตอนนี้แจกฟรีนะครับไม่ได้คิดตังค์หรืออะไรทั้งสิ้นนะครับค่าโปรก็ตามที่เห็นเนาะ โอเคค่าไป35ตัวตายแค่1นะครับ ก็ไม่โดนแบน 100% แน่นอนนะครับอันนี้เป็นเวอร์ชันล่าสุดด้วยนะฮะ เล่นได้ทุกเซิร์ฟนะครับไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟนอกเซิร์ฟไทยหรือว่าอะไรก็ตามเล่นได้ทุกเซิร์ฟนะครับก็สามารถไปดาวน์โหลดได้ใน Discord เนาะ ใครที่ดาวน์โหลดโปรใน Discord ไม่เป็นเนี่ยพี่ก็เคยทำคลิปไปแล้วนะครับก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ไว้ให้พี่ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะครับก็แจ้งลูกค้า VIP คนเก่าๆนะหรือว่าคนที่ยังแบบเติมแล้วยังไม่ได้ซื้ออยู่บนเว็บเนี่ยก็สามารถมาแจ้งได้ที่พี่นะครับเดี๋ยวพี่ก็จะให้เป็น VIP แทนใน Discord เนาะ โอเคก็ตามนั้นนะครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า
Whoa, I'm still falling. Whoa, but it tastes bittersweet. Whoa, I keep on falling. Whoa, I like the taste of it. I'm blacking out, fractures fading day by day. I'm reaching out for someone who can take away the pain I feel, the things I haven't done.